ข่าวชุมชนบ้านฉาง สื่อสาระเพื่อชุมชน สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนารอบโรงไฟฟ้าเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด
ฉางได้จัดงานเทศกาลอาหารทะเลขึ้นครั้งที่ 7 นะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราจัดอย่างยิ่งใหญ่มากเลย อยากจะให้ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้เข้ามาร่วม รับชมกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมีกิจกรรมการแสดงดนตรี แล้วก็การแสดงพื้นบ้าน ตลอดจนมีการแข่งขันกีฬา ฟุตบอลชายหาดนะคะแล้วแข่งขันตกปลาและอีกหลายอย่างเลยค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมชมตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ ยังไงแล้วถ้าไม่ได้ไปไหนในช่วงเวลาดังกล่าวก็ขอให้มาร่วมกิจกรรม จะเห็นว่าบริเวณการจัดงานของเราเนี่ยอยู่ริมชายหาดแล้วก็เป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆเลยค่ะก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน
ก็ ผมนายวิชัย ลำสุทธิครับ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยอง เขต 4 ก็พื้นที่บ้านฉาง ก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็น งานอีกปีหนึ่งที่ถือว่าเป็นงาน Seafood Festival ของเทศบาลตำบลบ้านฉางนะครับเป็นจัดงาน 7 ปีแล้วปีนี้ก็ถือเป็นครั้งที่ 7 ก็จัดงานยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ วันนี้ก็เริ่มแถลงข่าววันนี้ ก็เดี๋ยวจะเริ่มงานก็เรียนเชิญพี่น้องชาวบ้านฉางนะครับ พี่น้องชาวระยองทุกๆท่านนะครับ ก็เรียนเชิญมาร่วมกิจกรรมมาร่วมงาน Seafood Festival ของบ้านฉางที่จัดเป็นประจำทุกปี แล้วก็ขอให้อันนี้เป็น งานประเพณีวัฒนธรรมของอำเภอบ้านฉางนะครับ ซึ่งจะเป็นงานประเพณีสืบต่อกันไปเป็นประจำทุกปีเลย พวกเราชาวบ้านฉางก็ชาวระแวกใกล้เคียงใจจังหวัดระยองก็ได้มาชิมรสอาหารทะเลสดๆนะครับ ไม่ว่าปูไม่ว่ากุ้งนะครับ ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่มาที่นี่กุ้งหอยปูปลาก็จะมีสดๆมา ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมงานเทศกาล Seafood Festival ของอำเภอบ้านฉางเป็นประจำทุกปีนะครับ
ครับก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องใน พื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ มาเที่ยวงานประจำปีฤดูหนาวของเทศบาลตำบลบ้านฉาง ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 พฤศจิกายน 2557 นะครับ ซึ่งจะเป็นการมาชมนะครับความสวยงามของชายหาดของอำเภอบ้านฉางนะครับ มาชมการแสดงต่างๆนะครับ ที่อำเภอบ้านฉางนะครับ ซึ่งอำเภอบ้านฉางก็มีสิ่งสวยๆงามๆนะครับ มากมายนะครับที่ให้ท่านได้มาเที่ยวมาชมนะครับมานะครับ แล้วก็มีสินค้าต่างๆนะครับ ของพี่น้องประชาชนของอำเภอบ้านฉางนะครับ ที่จะเตรียมไว้ให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยกันนะครับครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับมาเที่ยวชมกันมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ